ปิดท้ายกันที่ความน่ารักของน้อง Wanmaiค่ะ เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจแฟนคลับสำหรับโฟโต้บุ๊กเล่มแรกในชีวิตของสาวน้อย Wanmai ฉัตรบริรักษ์ที่หอบหิ้วกระเตงกันไปถ่ายไกลถึงแดนประดิษฐ์ประเทศญี่ปุ่น งานนี้เรื่องกระแสตอบรับไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะนับจากวันวางแผงโฟโต้บุ๊ก Wanmai in Japan ตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนเป็นต้นมา จนถึงตอนนี้ก็ตีพิมพ์เป็นครั้งที่ 3 แล้วค่ะ แถมงานนี้ใครที่ร่วมซื้อโฟโต้บุ๊กของนางฟ้าแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์ไปยังได้ร่วมทำบุญด้วยเพราะรายได้ทั้งหมด รวมถึงค่าตัวที่เธอได้รับ คุณแม่งามทิพย์เผยว่าจะมอบให้เป็นการกุศลทั้งหมดค่ะ
เป็นวันเปิดตัวนะครับของหนังสือโฟโต้บุ๊กเล่มแรกของ Wanmai นะครับ ก็เป็น Wanmai in Japan เราก็ อยากจะหารายได้ไปช่วยเหลือนะครับ เด็กๆที่ขาดโอกาสด้วยก็เลย ส่วนที่เป็นค่าตัวของ Wanmai เนี่ยเราก็บริจาคหมดเลย
ที่จริงไปเนี่ยเหมือนไปเที่ยวมากกว่าไปที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับก็คือก็เหมือนพา Wanmai เดินไปเรื่อยๆแล้วก็
อืม
มีเปลี่ยนชุดบ้างอะไรเงี้ยครับคือพาเหมือนไม่อยากให้เขารู้สึกว่ามาทำงานก็คือพาเข้าซูเปอร์ไปซื้อขนมก็คือปล่อยเขาเดินเข้าไปคนเดียว
อืม
คือที่จริงทุกรูปที่เห็นใหม่อยู่คนเดียว หลุดเฟรมไปนิดนึงก็คือพวกเราเนี่ยแหละยืนแอบดูอยู่อะไรเงี้ยครับก็คือ
อืม
ทุกที่ที่ไปก็คือเหมือนไปเที่ยวอย่างเดียวเลย
อืม
สนุกปะไปญี่ปุ่น
มาสนุกไหมคะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
Wanmai ไปที่ไหนคะ
ไปที่
ที่ไหนนะยี่
ยี่อะไร
ญี่ปุ่น
อ๋อ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ไปกับใครเนี่ย
ไหนพูดใส่ไมค์ดังๆทำอะไรมาบ้างคะ
ไปคนเดียวค่ะ
อ๋อ ไปคนเดียว
ไปคนเดียว
อ่า
ทำอะไรมั่งอ่ะที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ไปทำอะไรมั่งเล่าให้ฟังหน่อย
ไป
ไปดิสอะไรดิสอะไร
ดิสนีย์แลนด์
ดิสนีย์แลนด์ Wanmai เห็นรูปตัวเองชอบไหมคะ
ชอบไหมชอบรูปไหม
ชอบ
พูดดังๆลูก
ชอบไหมคะ
สวย
สวย
สวยค่ะ
อืม
สวยค่ะ
อยากไปอีกไหมคะ
อยากไปอีก
ไปกับใครดีอะ
ไป คนเดียว
ไปคนเดียวเลย
เที่ยวนี้อยากไปที่ไหนคะลูก อยากไปไหนคะ
อยากไปไหนคะ
อยากไป เซ็นทรัลเวิลด์
นึกไม่ออก
เซ็นทรัลเวิลด์
ไปไหนนะ
อยากไปเซ็นทรัลอยากไปเซ็นทรัลเวิลด์
ไปดูยีราฟ
ไปดูยีราฟคือจริง
ดูยีราฟ
ๆ แล้วหมายถึงซาฟารีเวิลด์แฟนคลับ Wanmai เยอะไหมคะ
วันนี้แฟนคลับเยอะไหมคะ Wanmai
เยอะ
bye bye หน่อย bye bye เลย bye bye เลย bye bye เร็ว
บอกสวัสดีค่ะพี่แฟนคลับ ดัง ๆ ค่ะลูก
ดังๆลูกดังๆ
ค่ะ
เออ
เขินอ่ะคุณแม่เป็นไงบ้างคะเห็น
เขิน
ผลงานของน้องออกมา
อ๋อแล้วก็ดีใจแทนน้องนะคะ ว่าวันใหม่ก็มีโอกาสที่ได้ มอบความสุขให้กับคนที่เป็นแฟนคลับที่เฝ้ารอดูน้องมาตั้งแต่เล็กจนโตเท่านี้ค่ะ
กระแสดีมากพิมพ์ครั้งที่3แล้วด้วย
กระแสดีมากค่ะ คือเรารับรู้เองจาก ประมาณพวกคอมเมนต์ที่เขาคอมเมนต์เข้ามาว่าเขายังหาซื้อไม่ได้เลย เพราะว่ามันหมดแล้วที่นั่นก็ไม่มีที่นี่ไม่มีอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ คนที่ได้แล้วก็จะแท็กมาด้วยความดีใจว่า โอ้ได้แล้ว
ตอนนี้พิมพ์ครั้ง
พิมพ์ครั้งที่3ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณแฟนๆหน่อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ Wanmai ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ ขอบ
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
Wanmai in อะไร Wanmai อะไร
Wanmai
อินอะไร
Wanmai in Japan
เห็นแล้วอดยิ้มตามไม่ได้เลยเลยค่ะสำหรับความน่ารักของน้องเล็กสุดแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์ที่งานนี้ไม่ได้เอาความน่ารักสดใสมาแบ่งปันกันเท่านั้น แต่ยังถือว่าได้ร่วมทำบุญไปพร้อมๆกันอีกด้วยค่ะ